สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม กันดั้ม Evolution นั่นเองครับวันนี้ก็เราจะมาเล่นกันดั้มกันนะ เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีใน Steam นะครับ เปิดมาได้ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ก็กันดั้มก็ยังมีประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีเยอะอะไรมากนะ ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ อันนี้ก็ตัวไหนวะเนี่ย ดู อันนี้เป็นตัวที่สามารถซื้อได้นะ อันนี้ใช้ดาบ นักดาบอะ อันนี้ก็เป็นกันดั้มแต่ละตัวนะ มีทั้งตัวเอกตัวร้ายตัวโกง แต่ละพัดตัวเลยนะครับ แล้วแต่ว่าตัวไหนจะโหด ตัวนี้โหดมากเลยนะ ผมเคยเห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วแม่งเล่นโหดที่หาย <laughs> อันนี้คือตัว standard นะครับ อันนี้ผมใส่ skin อยู่นะ สุ่ม skin มาได้นะ นี่นะครับ อันนี้คือตัวภาคเริ่มต้นเลยนะ ภาคหนึ่ง เดี๋ยวเล่นตัวนี้กันดีกว่าเนาะ โอเคปะเริ่มเกมกันเลย เกมนี้สายฟรีก็อยู่ได้นะ แต่ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะ หวังว่าเกมจะไม่ delay นะ ถ้าเกิดมันมี delay ไม่ bug ไม่ค้าง เสียงไม่ตรงภาพก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ เผื่อไว้ก่อนเนาะ พอดีว่ามันช่วงคอมกากๆนะช่วงนี้ คอมมันเก่าแล้วนะ1 ปี 2 ปีได้แล้วมั้งเครื่องนี้นะ โอเค อันนี้อยู่หน้าตัวเลือกตัวละครนะครับ อันนี้คือตัว standard ที่เราจะเล่นนะกันดั้มนะ ตัวพระเอกเลยของภาคหนึ่ง ไอสัตว์ใครบังอาจแย่งกูไปวะเนี่ย
Your goal is to capture both target locations. The mission is about to begin.
โอ้ยจามเก่งเหลือเกินกู อันนี้ก็เป็นสายแท้งนะครับ ตัวนี้เป็นแท้ง แต่ละตัวก็อันนี้เป็น support นะ สายหมอ อันนี้ก็สาย damage นะ ทองอลามมาเลยเล่นนี่แล้วกัน ขอทำ damage หน่อยเถอะ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ตัวนี้อยู่ไกลๆก็พอ skill ค่อนข้างแรงนะครับ โอ้ skin โคตรเท่เลยวะ <laughs> skin อันนี้ก็สุ่มมาได้นะ skin ทองนะครับ skin legendary อ่ะ อันนี้กำลังฝั่งเราฝั่งตรงข้ามแบบไอ้นี่อยู่นะ เตรียมตัวอยู่นะ
Preparations complete. Pilots, begin your attack.
The time has come. Deploy! Enemy flying unit destroyed.
Okay, I'm heading out too.
Enemy shield user in my sights. Quite impressive.
Got an enemy flyer out here.
โดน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 จัง
Enemy unit eliminated.
แม่งเอ้ย เฮือ เพื่อนช่วยไม่ได้นะ <laughs> เพื่อนช่วยไม่ทัน หมอไม่ฮิวเลยหมอไม่ support โล่ให้เพื่อนเลยอะ หมอแย่ชะมัดยาก
An enemy with a shield.
ยัดปืนใหญ่เข้าไป น็อก อ๋อห้อยอ๋อห้อยอ๋อห้อย ยัดปืนใหญ่ตรงนี้นี่แหละเผาขนเลย แม่งเอ้ย หมอฮิวอยู่หมอฮิว กดชิป2ครั้งเป็นการแดชนะเป็นการพุ่งไป แม่งผลักมันผลักผมมานะ ยัดปืนใหญ่เข้าไปไม่รู้โดนไหมยัดไปก่อน ทำ damage splash ไป ยัดเข้าไปยัดอัดพื้นเลยแม่งกันดีนะไอ้ห่า
3 minutes remaining.
ปืนใหญ่เนี่ยเกิดอัดพื้นนะโล่ก็กันไม่ได้นะเพราะ splash damage เข้าเต็มๆเลยนะจังๆนะ กด shift 2ครั้งนะเป็นการ dash ก็ดูที่หลอดด้วยนะหลอด dash ถ้าเกิดหลอดมันมี2ขีดก็เท่ากับเรา dash ได้2ครั้งนะแบบนี้นะครับ
Things are going well.
กด shift ค้างเป็นการเคลื่อนที่เร็วเฉยๆนะ
All troops, press the advantage. Seeing at least one shield type.
skill ulti ตัวนี้คืออะไรเนี่ยน่าสนใจ
This objective is nearly ours.
จัง
Excellent. Not much longer.
Objective A has been captured.
โอเคเรายึดได้1จุด เราไปจุดต่อไปเลยเฮ้ย
Proceed to capturing objective B.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเผา
Enemy confirmed.
ยัดปืนใหญ่เข้าไปยัดปืนใหญ่เข้าไปไม่โดนด้วยโดนบันได
That's an impressive shield.
Allied unit down.
เอาปืนใหญ่เปิดทางได้นะเพราะมัน splash damage ด้วยนะ แม่งเอ้ย
He's using an area
มีคนเล่นทวนด้วยเล่นสายหอก หอกแหลมแทงทุกวันทุกวันเปล่าฮะ ulti ตัวนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวได้ไปเปิด ulti กัน โดนด้วยโดนใครไม่รู้ตาย ย้ำย้ำย้ำให้แม่งตาย ปืนใหญ่นี่แรงมากนะถ้าเกิดโดนน่ะขอแค่โดนน่ะ อู้มันเยอะจังวะ เยอะจังวะฮะเยอะจังเยอะจัง โอ้ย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 มันไล่สอย โอ้ย แม่งไล่แม่งไล่
Fight for control of the target area.
หาหลอดยาก่อนหลอดยา
Area contested.
ยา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 
Capturing the objective. Fight for control of the target area.
แม่งไล่สุดขอบโลกเลย เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเราตามไป ตามติดชีวิตเพื่อน เฮ้ยเพื่อนวางยาแล้วเนี่ยหมอต้องทำอย่างนี้สิหน้าที่หมอ
Things are going well.
เฮ้ย
All troops, press the advantage. Almost completed the mission.
ไม่โดน
Fight for control of the target.
ตายหนึ่ง แม่งเอ้ยโดนอะไรวะ โอ้โห
Fight for control of the target area.
ไอตัวที่ล้มแม่งไม่ตายด้วยนะไม่มีคนซ้ำ
Knock me down, and I will stand up twice as tall.
ต้องเรียกว่าล้มดิอย่าเรียกว่าตาย เมื่อกี้น่าจะเปิด ulti ลองเปิด ulti ดูดีกว่ามันน่าจะอยู่ตรงที่ คนเยอะๆอยากจะรู้จัง ulti ตัวนี้คืออะไร
3 minutes remaining.
ตรงนี้น่าจะ work
Activating my demon!
Area contested.
อ๋อ ulti มันคือโดนโอเคเข้าใจแล้ว คิดว่ามันเป็น ulti แบบยิงปืนใหญ่รัวๆ
Objective contested.
ไม่รู้นะว่าอันนี้ ulti แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้หรอ
Capturing the objective.
กว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
Knock me down, and I will stand up twice.
ตัวไหน ulti โหดตัวไหน ulti กากนะ ให้ตายสิ
Understood. Take this.
ยัดเข้าไปไม่รู้โดนไหมยัดไปก่อน
Disappointing.
เริ่มดันไม่ไปแล้วนะพอมาถึงจุด B เนี่ยฝั่งนู้นมันเริ่มเกิดมา มันเริ่มเล่นตัวแท้งเริ่มเล่นตัวถึกๆนะ damage หนักๆของเรานี่มันเป็นตัว splash damage นะครับก็คือตัวปืนใหญ่เนี่ยมัน เน้นไปที่ปืนใหญ่เป็นหลักนะปืนกลเราไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ปืนใหญ่ถ้าไม่โดนนี่ก็แทบจะไม่มีความหมายเลยนะ
Fight for control of the target area.
โอ้โหปืนร้อนปืนร้อน
You.
โอ้ยฮิวด่วนเลยหมอ ฮิวเลยจ้ะ
And now,
โอ้โหกูโดนอะไรเนี่ยโดนแม่งมาโยนระเบิดใส่ โอ้โห
Area contested.
ไอตัวนั้นมันโยนระเบิดได้นะแล้วระเบิดแม่งแรงมากบอกให้
Area contested.
ระเบิดแม่งโคตรแรงอ่ะ
1 minute remaining. Fight for control of the target area.
อันนี้เอา ผิดทาง
Hostile G maneuver detected.
หลงทางซะ แล้ว
Be on your guard!
Area contested. Area contested.
ไอกระดาษนี่คิดสู้อะฮะเป็นแค่กระดาษเป็นแค่กระดาษ
Enemy unit eliminated. Activating my G maneuver. <laughs> And now we win.
30 seconds left in the mission.
ยัดลงไปยัดลงไป ยัดลงไปเต็มเต็มหลังเลย
Objective contested.
ปืนใหญ่อัดเต็มหลังเลยอะ
Fight for control of the target area.
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
Capturing the objective.
บอกเลยว่าปืนใหญ่กระบอกนี้แรงมาก ถ้าโดนเต็มๆอ่ะ ชนะ โอ้โห กว่าจะชนะได้แม่ เหนื่อยเลยนะเนี่ย ฝั่ง Attack ชนะได้2แต้มนะ โอ้ย อีก11วิเราก็จะแพ้แล้วนะ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยนะ
Select the suit you wish to pilot.
โอเค เล่นตัวเดิม หรือตัวอื่นดี ตัวเดิมนี่แหละ ตัวนี้มาเล่นง่ายสุดนะครับ เพราะมันเป็นตัวทำ damage อย่างเดียวนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ มันเป็นแนวหลังอะไม่ใช่แนวหน้า แนวหน้าให้คนอื่นเถอะ คนเล่นเก่งๆอะแนวหน้าไป หมอ ดูหนวดแม่งดียังกระหนวดขาว
I'll lead the way.
เรียกหนวดขาวก็ไม่ผิดนะเนี่ย
Launching now.
You're doing fine, pilot. Keep it up.
We'll give it everything we've got.
ไปเราไ
Just try to keep up with me.
ปพิชิตหน้าบ้านเขาดีกว่า เราต้องรีบไปหน่อย มีเวลาให้เราแค่นาทีเดียวเองนะ กว่าเราจะไปถึงหน้าบ้านชาวบ้านเขา ตัวนี้มัน regen นะนี่ stamina เร็วมากเลยนะ มันเร็วกว่าทุกตัวที่ผมเคยเล่นนะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองมา แต่ดูเหมือนว่ามันจะเร็วกว่านะ หรือว่าเพราะ stamina มันน้อยก็ไม่รู้ มีคนมาเฮียอีก ใครเฮียวะ
Well done.
อ๋อ เข้าใจแล้ว
Everyone, meet up here! Affirmative. Roger.
ให้ตั้งรับตรงนี้เหรอ
Ain't that something?
ได้ดิ
Well done.
นะ
The enemy has begun their assault.
เราเข้า protection ก่อน
Very well. Let us strike back. Intercept as soon as they're in range.
Show us your best work, pilot.
ยัดไปก่อนไม่รู้โดนไหม โดนด้วย <laughs> ปืนใหญ่มันเป็นแบบแนวย้อยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องยิงแบบสูงสูงนิดนึง โดนอยู่ โดนอยู่
At this rate, my suit's done for.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขอเลือดหน่อย
Enemy flyer sighted. Just a scratch.
The enemy is capturing the
โดนปืนใหญ่โดนอยู่
objective contested.
ถึงจะไม่ตายแต่ก็โดนอยู่อ่ะ นี่
This rate, my suit's done for.
โห
Area contested.
ให้ตายสิ ฝั่งมันเริ่มไอ้นี่แล้ว ฝั่งแม่งเอาคืน
Fight for control of the target area.
มันน่าจะเก็บกดมาหนักมาก
Knock me down, and I will stand up twice.
skill E ของตัวนี้นะ มันสามารถ stun ศัตรูได้ด้วยนะ นอกจากกระเด็นและ stun ได้ด้วยนะ แต่ไม่ได้นานนะครับ มันแค่วิเดียวเองนะ ไม่ได้นาน อัดพื้น อัดพื้น ไปแล้วจ้า
How disappointing.
ยัง
Hostile activity increased.
เกือบตายอ่ะไอตัวนั้นอ่ะ โดนเข้าไปทีเดียว
Eliminate the enemy as soon as
โดนเซตหย่อเข้าไปทีเดียวเกือบตาย
Updating knowledge. Well, that was educational. Here it comes. Enemy G
เรารู้แล้วว่า ulti ของตัวนี้คืออะไรนะ
Objective contested.
มันเป็นโดรนพีชีพนะ ถ้าเอาไปโยนไว้กลางวงน่าจะ work นะ
The enemy has captured objective A. Reposition and defend objective B.
Took an area? This time I'm not
โอ้โห
Barely a flesh wound.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งไม่ตายด้วย
You want some of this? Let's go!
Enemy flyer sighted.
เอ้า ไปไหนกันหมดวะ อย่าให้มันได้อีกจุดหนึ่งมา ไม่งั้นมันจะตีเสมอเราได้
Take this.
ไม่โดนด้วยปืนใหญ่
Enemy is capturing the objective.
พวกเศษกระดาษทั้งหลายแหล่มันจะตายหายแล้วยังจะเสือกเปรี้ยว
Systems charged and ready. Prepare to strike. Take
โอ้โห
My suit's done for.
Area contested. The enemy is capturing the objective.
เปรี้ยวจังเลยอะเปรี้ยวจังเลยอะเราอะครับ เปรี้ยวจังเลยเปรี้ยวจังเลย เฮ้อโดนเอาคืน
Be!
เฮลเฮล
Got incoming!
อ๋อชื่นใจมีคนมาชูบ ยัดปืนใหญ่เขาจังๆเขายังจังเอา เขา อึนอะไรของเขา
Enemy unit destroyed.
เขาอึนอะไรของเขาอ่ะ จะวัดแต่ปืนใหญ่กระบอกกระจิ๊ดเดียวอ่ะ
Seven kills confirmed. Unstoppable.
วัดแต่ลิปโป้ฮะลิปโป้วัดเหรอฮะ มันใช้ทวนเหมือนลิปโป้เรียกลิปโป้แล้วกัน ไปไหน
The enemy is capturing the objective.
ตกยิงให้ตก ยิงต้องยิงให้ตก ให้ตายเถอะ ไอตัวนี้มันวางยานี่ไงลิปโป้ทุบหัวแตกเลย
Be on your guard.
skill ตัวนั้นมันโกงมากนะ ยิงไปยิงไปไม่โดนด้วยยิงไปก่อน โดนไม่โดนไม่รู้ยิงไปก่อน เอาขึ้นทางไหนวะ
Enemy brawler confirmed.
ไอ้ตรงนั้นมันขึ้นยังไงอะเอา นี่ ทางนี้ทางนี้
I've got your back.
อุ้ยอุ้ยมันแดดหลบ
Prepare yourself. Hold on. I'll get you moving again. You should be mobile again. I owe you one. Enemy confirmed. Enemy fire disappeared. He spotted. They're attacking from behind.
ใครทำอะไรกูวะ
3 minutes remaining. Area contested.
ลิปโป้เอาแม่งน็อกก่อนที่เราจะพุ่งไปถึงอีก เฮ้ยอันติมาแล้วอันติมาแล้ว
Activating my G maneuver. Behold my might. <laughs> And now we win.
โอ้ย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  ขอสักตัวหนึ่งขอสักตัวหนึ่ง
My G.
แม่งเอ้ย ไม่มีเลยไอตอนเราใช้อันติเสือกไม่มีใครให้ลองใช้เลย งัดเดี๋ยวงัดเดี๋ยวฮะลิปโป้ลิปโป้งัดเดี๋ยวลิปโป้ ลิปโป้หนีว่ะ ลิปโป้หนีไปไหนลิปโป้ ลิปโป้อะลิปโป้อะลิปโป้อะฮะฮะสู้อะสู้อะ สู้อะสู้อะสู้อะ ไปไหนแล้ว หาย เอาสู้กันอยู่ดีก็หาย อุ้ยอุ้ยโดนไหนวะ สู้อะสู้อะ อะไรอะไรอะไร แม่งเอ้ยแม่งเปิด ulti ลืมไปว่านี่ ulti นี่หว่า แม่ง มันชักดาบนะครับ ulti ของตัวริปโป้มันคือดาบนะ อารมณ์เหมือนในเนี่ยใน Overwatch แต่ริวจินอะ ดาบของ ใครวะกูลืมชื่อไปแล้ว ตัวละครมันเยอะจำไม่หมดหรอก แต่ขอความมันไว้ก่อน พุ่งไปชน อ้ายโอ้โหโอ้โหโว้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 เกือบตายอะกบเกือบอะเกือบอะ ขอเลือดหน่อย เอาไปไหนกันหมดวะเฮ้ย มีคนมาเอาเลือดมีคนมาเอาเลือด แหมมาเอาเลือดได้สี่ท่าแต่เสียใจด้วยกูจะเก็บไปเมื่อกี้เนี่ย เอา โอเค หมอช่างใจดีเหลือเกิน หมออ้อยอ่ะ ไม่โดน นี่ไงนี่ไงนี่ไงฮะ คิดเหรอคิดสู้เหรอฮะคิดสู้เหรอ ไปแล้วจ้าฟุบ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิสู้เหรอมึงสู้เหรอ โอ้โหเว้ยโอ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 ้ยสู้เหรอ ฮะ เป็นแค่ไก่กาได้แท้ ลี่อาจจะคิดสู้ <laughs> โอ้โห มันได้ไป1คะแนนนะ ถ้าเกิดมันได้จุด B มามันก็จะกลายเป็น2คะแนนนะครับตีเสมอเราได้ โหแต่รอบนี้เราโชคดีเหลือเกินทีมเรามันตึงเหลือเกิน โอ้โหไม่ได้ขึ้นแท่นกับเขาเลยเหรอวะ โถ ขอดูสกอร์ตัวเองหน่อยสิ ไหนดูซิไหนดูสกอร์ โอ้โหภารกิจผ่านรัวๆเลย โอ้โห เวลไม่ขึ้นนะ โอ้โหผมฆ่าไป9อันเนี้ย ทำไมดูฆ่ากระจอกจังวะ โอเค จริงๆเราสามารถรอห้องได้นะ เวลาเราทีมดีๆเราก็สามารถรอห้องจับห้องต่อไปได้นะ แต่เผอิญว่าผมไม่อยากจะรอนะ ดูก่อน อันนี้คือของจาก quest นะครับ ที่ผ่านเมื่อกี้นะ ตังอันนี้ถามว่าทำอะไรได้นะครับ ก็ซื้อตัวละครได้นะ นี่สามารถกดซื้อได้ ตอนนี้ผมมีอยู่ 350 นะ แต่แม่งใช้ 2,000 เลยนะ ตีกลมๆนะครับ โอเค ก็เกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะตึงๆหน่อยนะ ก็สนุกดี สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วแต่ความชอบนะ ใครชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะ กันดั้มตัวไหนก็ชอบสายไหนก็สายนั้นนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย